เดี๋ยววันนี้น้องนนท์จะมาร้องเพลงให้ฟัง อ้าวร้องสิ
บอระเวดังดิกดิกดอง โอเยแบลิงนายเดินนายชูชี โอเย
เพลงใครอะครับ
เพลงกู๊ดครับตอนที่มันยังไม่เสียครับ
เหรอ อ๋อ กู๊ดตอนที่ยังไม่เสีย พอเสียแล้วมันพูดว่าไงครับ น่าเกลียดจัง แล้วมันพูดว่าไงนะ มันชอบพูดคำว่าอะไรนะ
บริเวณดังที่ I am good
อ๋อ เวลาใครคุยด้วยมันก็จะพูดว่า
I am good
อ๋อ โมโหมันก็จะพูดว่า แปว พูดว่าอะไร มันพูดได้คำเดียวไม่ใช่เหรอ
I am good.
I am good.